สวัสดีครับ วันนี้ผมวันคิกแมนจะมา Review ของที่ผมได้สั่งได้มาสดๆร้อนๆแล้วครับ มาดูกันอะไรอ๋อนี่ครับ มันคืออะไรรู้ไหมในผ้าปิดตานะ มีอีกชิ้นหนึ่งครับ นี่อย่างเท่ หน้ากากคาเนกินะ นี่ตรงนี้จะเป็นตะขาเอ้ยเรียกว่าอะไรว่าตีนตุ๊กแกปะที่เอาไว้ติดเหนียวๆอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยอืมนี่คือข้างในหน้ากากนะ ข้างหน้าก็จะมีซิปไว้เปิดได้ อันนี้ก็จะเป็นซิปเหมือนกัน โอ้ยติด ตรงนี้ก็จะทำจากเหล็กอะ ลองฟังกันดู ทำจากเหล็กนะ แล้วก็มาดูที่หน้ากาก เอ้ย ตรงผ้าปิดตากัน ก็จะเป็นเหล็ก แล้วก็เป็น เป็นตัวกากบาทครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตะขอเอาไว้เกี่ยวกับตรงเนี้ย เขาจะมีเชือกไว้ให้เส้นหนึ่ง และเวลาใส่มันจะได้ไม่หลุด มันใส่ยากมากนี่ก็ขอจบการ Review ของเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ช่วงนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็สอบแล้ว นี่หน้ากากคาเนกิ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าสั่งที่ไหนก็ถามกันมาได้ที่คอมเมนต์นะครับ บ๊ายบาย